เกมเริ่มละ
ฮะ
เกมเริ่มผมเล่นเป็นดิวชั่นกับ เป็น
เออ
วิงแมน ได้ที่ใครออกไปอ่ะ
แล้วเราต้องกดอะไรต่ออะ
กดยาน
อ๋อโอเค อ๋ออันนี้มันยึดจุดเลยใช่ไหม
ตอนนี้หมดหมายนะครับคนดูนี่มาเป็นหมดหมายผม ไม่เซอร์เวย์กูเล่นเลยแล้วกัน มาคุณดู
เฮ้ยเราใครคือทีมใครวะเนี่ย
เราเป็นสีน้ำเงินไง
อ๋อ แล้วเพื่อนเราก็ออกอีกอ่ะ
ถ้ามึงสามัคคีกันนี่ก็ว่าไปอย่าง เราอยู่หลายคน
ทำไมกดอันติแล้วใช้ไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยเลย มันทิวไม่ได้หรอวะ อยู่ได้ป่ะทันผมไม่ได้กด
เฮ้ย
มอนจีเซเว่นสเกลกดผมเมื่อกี้นี้
ก็ได้ละ
เดี๋ยวเพื่อนยึดบีแล้ว
อ่า
ไม่มีฮิวไอ้เหี้ย
ไม่หิวด้วยเหรอ
ฮิวเรื่อยอย่างเดียว
เออมันเปลี่ยนปืนได้ไหมอะ เปลี่ยนปืนกันยังไงวะ เออ เปลี่ยนปืนอ๋อนี่ไงเปลี่ยนปืนได้โอเค ก็เล่นเป็นสไน
สู้มันสู้มัน กูโดนเหี้ยนี่ยิงแก
โอกาสชนะของเรานี่สูงค่อนข้างสูงเลย
โอ้นี่นะ ทีมเล่นดี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
They got a zone. Hope they wrote out a will too.
โอ้ปืนทอง หมวก
ระดับวะเก็บไว้เก็บไว้
เอ้ยเคเบิลเคเบิลเคเบิล
อยู่ที่สูงเลย
เออ เออ ไอ้ยผมอยู่ที่สูงไม่ได้ดิผมหาที่ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย
Guy shut you up.
โอ้มันยิง ผมไม่กี่นัดแตกเลย
Shut him up good.
โดน skill กูได้สัตว์
โอ้โห เฮ้ยไปก่อน
โอ้โหเพื่อนไม่มีใครช่วยกูเลย
เออโอ้ยโอ้โหยังจะโดนอีกนะ
ไม่ช่วยกูหน่อยก็ยังดี
ไอ้เคเบิลตกนะเคเบิลตก
ไม่ช่วยกูเลยอ่ะ
โอ้ย
ไม่ช่วยกูหน่อยก็ยังดีบีโดนยิงแหละ
เป็นปืนนี้แล้วกันได้เดี๋ยว
โดนยิงหลายทางจัด ไปของมันดิ
<laughs>
มันยึดบีได้แล้วอะ จะแพ้เอานะ
เออ
ยิงข่มยังไอ้สัตว์ กูไม่สไลด์กูวิ่งอยู่ไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะ
Shut up and die. Shut it, skin suit.
มีคนเก็บข้างบนให้อ่ะ นี่จีเซเว่นสเกลโคตรเฟี้ยวเลย
เออ
Just shut it.
โอ้ นี่เหี้ย มึงกูโดนซัดตลอดเลย ทีละไม่ค่อยสามนาทีเท่าไหร่มันแยกกันอะ แยกกันเล่น มันไม่มาลงมันตรงกลางไอ้เหี้ยตรงกลางแม่งเต็มเลยตรงจุดบีอะ มึงจะไปเอาซีได้ไง เอาซีได้ก็เอาเท่านั้นแหละ ถ้าไปเอาซีก็ไปเอาเท่านั้นแหละ
เฮ้ยทำไมผมไอ้นี้ทำ damage ก็คนอื่นไม่ได้หรือวะ คือผมยิงไปเยอะแล้วนะ
ผมฆ่าไป2ตัวละ
เออผมทำ damage ต่อหลายต่อหลายค่อนข้างเยอะเลยเมื่อกี้ก็ยิงเข้าไปอัดตั้งหลายครั้งแล้ว
เรายึดจุด C ไม่ได้หรอกจุด C จุดเกิดมาเลยต้องยึดจุด B ให้ได้
They got a zone. Oh, shut it. Shut 'em up good.
แต่มันไม่มาลงหรอวะ
Throwing a thermite.
เหยียบพลาดแล้วกู ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ขึ้นไปแม่งดักกูเลย อะไรเยอะวะตรงนั้นอะ ไปช่วยเลยไปช่วยแม่งเอ้ยเหี้ยขึ้นไปโดนยิงเลย
ตายได้ไงวะเนี่ย ยิงอัดเข้าไปตั้งเยอะไม่ตายเฉยเลย
All this tech to say hi or you suck.
เหี้ยโมแต่ซุ่มยิงไอ้สัตว์ดูเขาดิ
เฮ้ยได้เลยซุ่มยิงนะใช่ไหม
เนี่ยไอ้ตัวนั้นอะยังไม่ยิงไงตัวนั้นอะข้างบนอะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ยิงให้มันตายนี่
เดี๋ยวผมจัดการเลย
เหี้ย
แล้วทำไมผมไม่สามารถเกิดได้วะ ไม่เกิดได้ละเออบนหน้าปากหมาครับผมละ
โดยตัวข้างบนเล่นดีที่หาแม่งยิงเขายุบทั่วเลยเหี้ย จีเซิงสเกลอย่างคมเลย ตัวมันให้ได้วะ เดี๋ยวนะ
อยู่ไหน อ๋อโน่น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 
ไปถึงตัวนั้นปะวะ แอบขึ้นกระเช้าอยู่เดี๋ยวไปขึ้นถึงตัวมัน
แล้วผมก็เจ็บเหมือนกันด้วยวะ
ทำยิงรอดได้ปะ
เออใช่ใช่อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยโอ้โห เดี๋ยวยากยากจะวัดเออยากจะวัดก็ได้โย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่อนมันยิงทางนึง เก็บขึ้นไปเก็บข้างบนตอนเพื่อนมันยิงตัว
ไม่ได้
มันยิงคมมากเลย ไอ้เหี้ยน่ะ เอาเท่ไหมกูดิ โหดูมันยิงกูดิ ต่างมันเล่นดีมากเลยดู โอ้โห
โอ้โหมันหลูได้ไงวะ โป้แล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห
แอบยุ่งหนานหลูช่วยเลย โอ้โหเนี่ยมาถึงยิงเลยเนี่ย
ไม่ไหวว่ะ
อ้าวตรงนี้ไม่ได้เหรอ
มันยิงเก่งอย่างวะไอ้เหี้ยเนี่ย
Attention. A capture bonus
ก็เอาเท่ไหน
will end shortly.
เออ
ยิงเหี้ยนั่นน่ะเก็บเหี้ยนั่นให้ได้ว่ะนี่ยิง กีเซอร์สเกลโคตรคมเลย โอ้โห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 ยิงตัวทุกนัดไอ้เหี้ย
อ๋อมันมีข้องดีนี่ว่า มันก็เลยแบบยิงแรงเนี่ย คือข้องมันม่วงหมดทุกอันเลยอะ
โอ้ยเอ้ยปืนหมดอีกโอ้ยส้นตีนเอ้ย ปืนหมดอีก โอ้ยเหี้ยปืนหมด ไอ้ตอนนี้นี่กูสายยิงแม่งโดนหลายนัดจัด จะตายแล้วหมด กูโดนเพื่อนมันยิงขึ้นไปกูเห็นเพื่อนอยู่อะ
เออ
สู้ใครไม่ได้เลยว่ะ เล่นดูมันเล่นมันทีมนั่นอะฝั่งเรายิงมันไม่ได้เลย
ก็แตก
หัวขึ้นไปช่วยมัน ที่มันยิงคมมากเลย ไอ้เพื่อน
ก็แตก ผมคอยยิงอันนี้ให้อยู่อะไอ้อะไรนะ ไอ้สไนอะสไนก็ด้านบนอะผมคอยยิงให้อยู่
Just
อืมไม่โดนวะ
We need to moving to Echo for another angle.
เฮ้ยอื้อหือติดไอ้หลัวบ้านนั่นอีก
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงไม่โดนไอ้สัตว์ นิดเดียวเอง
โอ้โหยังจะตายอีกนะ
ไปเกิดตรงบีไปเกิดตรงบีเลย เราไปช่วยบีผมเกิดแล้ว
เออ เบียร์ เออโอเคผมไปเกิดตรงเบียร์ พ่อเป็นตัวนี้อ่ะ เนอะ โอ้ยไอ้นี่เนี่ยมันก็แม่นจริงๆว่าเฮ้ยแต่ห้า
เจ็บมากเจ็บมากยิงมันเจี๊ยแกเขาได้เปรียบเลย
เออ แล้วนั่นก็ที่แชร์ไปเนี่ย
เปรี้ยงควันมา เปรี้ยงควันมาเรียบร้อยวิชิบหายแล้ว มันเกิดกำลังเกิด
เออไม่แตกได้ไงวะ
ในกำลังนัวใช่ไหม
เออ เออสแกนให้เออ ยิงกันนี่
Healing up.
แตก
Shut it down.
อ่า
Shut 'em up good. Don't be afraid of the shadows.
ไอ้เหี้ยแล้วใครเอาปาระเบิดขึ้นมามันฉลาดจังวะ เหี้ยรู้มากที่หายเลย แม่งปาระเบิดดัก
โอ้ยโดนไฟ
รู้มากจริงไอ้เหี้ยเปิดแต่ไม่เฟี้ยงมาถูกแล้ว
เออ
ไม่เกิดตรงนี้มันมาเกิดตรงนี้อะ
ทำไมพ่อมยิงมาตั้งนานแล้วไม่ได้ฆ่าใครเลยวะ
ทีเราแดงแล้ว
เออ
สาวบีเรากำลังโดนยึดแล้ว
เออไม่เป็นไร
แพ้อยู่
เฮ้ยมันเป็นการลองไง
เกิดข้างนอกอีกไม่เกิดข้างในวะ
Mark, right there.
ว่า
They neutralized the zone.
กูตกใจหมด <laughs> เออไม่มี ulti ไม่มี ulti เอออันนั้นเป็นของเพื่อน เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยทำไมควันมันเยอะจังวะ
ตัวแก๊สไง
เออ
มันเฟี้ยงควันออกมาเรียบร้อยดิ
เออ โห
โดนที่นี่อีกอ่ะ ไม่เอาละ
ตัวแก๊สโคตรโกงอ่ะ
โกงดิ แม่งเฟี้ยงควันแล้วแม่งที่แคบอยู่ตรงบีอ่ะไอ้เหี้ยที่แคบแบบแคมไม่เลยสบายอ่ะ มีวสันตัวหนึ่งอ่ะเรียบร้อยดิ
Chucking an arc star.
เฟี้ยงมาแล้วก็เบอร์ทั้งทีมแล้ว
เออ เป็นที่โคตรแคบเลยอะโหไม่ทันละ99
ไปละ
เออ103 100โอ้โห เรียบร้อย
แล้ว
โอ้ยังเซ็งเลยว่ะ
I'll find you.
We have our Apex champions.
เป็นเหี้ยอะไรของมึงฮะไอ้เหี้ยหลัง
อะไรวะ
นะครับก็เอาไว้โอกาสหน้าด้วยกันครับก็ตอนนี้ก็เหมือนเรามา
อาไปเลย
survey กันผมก็ยิงไป6ตัว เกมนี้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าผมก็โดนสามารถก็โดนจะโดนยิง รำคาญแม่งว่ะออกกันนี่
เออออกดีกว่า
ไหน
อะไรวะ เฮ้ย
เด็กก็
ถ้ารู้งี้คือไอ้ด้านนี้นี่เราก็น่าจะเล่นพวกตัวแนว camping อะไรแบบนี้น่าจะดีกว่าเนาะ
ดีเมื่อกี้ไง
เออ
แล้วก็ไว้โอกาสหน้านะครับก็มาเล่นให้ดูเฉยๆก็มา
เออ
survey ด่านใหม่ เจอกันครับบ๊ายบายบายราตรีสวัสดิ์ครับ